My name is Maximus Decimus Meridius, commander of the armies of the North.
นามของข้าคือแม็กซิมัส เดซิมัส เมริดิอุส ข้าจะแก้แค้นให้จงได้ ไม่ว่าจะในชาติหน้าหรือชาติไหน ประโยคอมตะที่ยังคงดังก้องอยู่ในใจของพวกเราทุกคน แต่ถ้าผมจะบอกกับทุกคนว่า ชายคนที่ชื่อแม็กซิมัส ไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ละครับ สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับกลับสู่อยากแพร่มนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อะไรนะดาบอะไร
เอากระดาบนี่ไงดาบ Gladiator
เคเตอร์ดูรูปดิโชว์ดิอะไรมันไอออนแมนนี่
เสียงมึงนี่แม่ง เอ่อไม่ใช่อะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็บอกดีๆดิเก็บเก็บก่อนก็ได้เออขอโทษขอโทษขอโทษ อ่ะวันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษมากๆนะครับเพราะเราจะมาเปิดรายการใหม่ของเราเป็นครั้งแรกนั่นก็คือแรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์ที่ที่เราจะไม่ได้แค่ถามว่าเรื่องในหนังจริงไหมแต่เราจะสวมบทนักสืบเพื่อสืบสวนโลกทั้งใบที่อยู่รอบตัวละครเอกกันครับและไม่มีหนังเรื่องไหนที่จะเหมาะกับการเปิดตัวแรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์เท่ากับ Gladiator อีกแล้วเพราะถึงแม้แม็กซิมัสจะไม่มีอยู่จริงแต่ศัตรูของเขาสังเวียนที่เขาต่อสู้และโลกที่โหดร้ายที่เขาอาศัยอยู่นั้น ล้วนมีอยู่จริงและบางครั้งความจริงที่โหดร้ายก็แปลกประหลาดกว่าในหนังมากครับแล้ววันนี้เราจะไปร่วมสืบสวนสามประเด็นสำคัญจักรพรรดิคอมโมดัสตัวจริงวิปลาสแค่ไหนชีวิตของ Gladiator ที่เราเห็นเป็นจริงหรอและโลกของกรุงโรมในหนังสมจริงเพียงใดไปเริ่มเดินทางย้อนเวลากันเลยครับ เอาละครับแม้แม็กซิมัสจะไม่มีอยู่จริงแต่ศัตรูเขามีอยู่จริงครับและวิปลาสกว่าในหนังเยอะในหนังที่เราเห็นว่าคอมโมดัสเป็นจักรพรรดิที่กระหายอำนาจแต่ความจริงมันหลุดโลกยิ่งกว่านั้นอีกครับทุกคนคอมโมดัสตัวจริงไม่ใช่แค่อยากเป็นที่รักแต่เขาเชื่ออย่างสุดใจว่าตัวเองคือเฮอร์คิวลิสกลับชาติมาเกิดเขาสั่งให้สร้างรูปปั้นตัวเองในชุดราชสีห์ถือกระบองและบ้าถึงขั้นเปลี่ยนชื่อกรุงโรมเป็นเมืองคอมโมดัสด้วยครับและที่สำคัญเขาชอบลงไปสู้ใน Colosseum จริงๆครับแต่มันไม่ใช่การต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีเหมือนในหนังเลยเขาลงไปสู้กับสัตว์ที่บาดเจ็บหรือถูกล่ามโซ่หรือสู้กับ Gladiator มือใหม่ที่ถูกสั่งห้ามสู้จริงทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างภาพเทพเจ้าผู้ไร้เทียมทานของตัวเองและจุดจบเทพเจ้าจอมปลอมคนนี้ล่ะใช่แล้วครับอย่างที่ทุกคนคิดเขาไม่ได้ตายอย่างสมเกียรติใน Colosseum ครับ เรื่องจริงก็คือเขาถูกคนใกล้ชิดลอบสังหารในวันสิ้นปีทั้งเมียน้อยและข้ารับใช้ร่วมมือกันวางยาพิษแต่เขาดันอาเจียนออกมาสุดท้ายพวกเขาเลยต้องส่งนาซีซัสคู่ซ้อมมวยปล้ำส่วนตัวของเขาเข้าไปรัดคอจนสิ้นใจตายในอ่างอาบน้ำเป็นจุดจบที่น่าสมเพชกว่าในหนังมากกว่าครับ โอเคละพอเรารู้จักจอมโหดตัวจริงกันไปแล้ว แล้วเหล่านักสู้ที่เขาต้องเจอกันในโคลอสเซียมล่ะ ชีวิตของ Gladiator เป็นแบบที่เราเห็นในหนังจริงหรอ ภาพจำลองคือทาสที่ถูกโยนเข้าไปสู้จนตัวตายใช่ไหมครับ แนวคิดนั้นเป็นความจริงแค่ ครึ่งเดียวครับ เพราะในความเป็นจริงแล้ว Gladiator คือซูเปอร์สตาร์แห่งกรุงโรม พวกเขาคือสมบัติล้ำค่าของเจ้าของโรงฝึก เป็นนักกีฬาอาชีพที่ถูก train มาเป็นอย่างดี มีอาหารการกินชั้นเลิศ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวบาเล่นะครับ จนพวกเขาได้ชื่อเล่นว่าพวกข้าวบาเล่ และได้รับดูแลทางการแพทย์ที่ดีที่สุดในยุคนั้น ดังนั้นการต่อสู้ส่วนใหญ่จึงไม่ได้จบลงด้วยความตายเสมอไปครับ เพราะการฝึก Gladiator คนนึงอ่ะมันแพงมาก เจ้าของคงไม่อยากให้พวกเขาเสียชีวิตง่ายๆหรอกครับ และทุกคนเคยเห็นภาพนี้ไหม สัญลักษณ์นิ้วโป้งคว่ำที่หมายถึงฆ่า นั่นก็เป็นสิ่งที่ฮอลลีวูดทำให้เราเชื่อ นักประวัติศาสตร์มองว่าสัญลักษณ์จริงๆ อาจจะเป็นการชูนิ้วโป้งขึ้น หมายถึงให้ชักดาบสังหาร หรือการทำสัญลักษณ์ที่คอมากกว่าครับ แล้วโลกที่พวกเขาทั้งหมดอาศัยอยู่ล่ะครับ กรุงโรมในหนังมันสมจริงแค่ไหน ต้องยอมรับว่าสิ่งที่หนังทำได้ยอดเยี่ยมและสมจริงอย่างน่าทึ่งก็คือการจำลองกรุงโรมขึ้นมาใหม่ ทั้งโคลอสเซียมที่ยิ่งใหญ่ สภาซีเนต และสถาปัตยกรรมต่างๆ ทีมงานผสมผสานระหว่างการสร้างฉากจริงที่มอลตากับ ซี จี ไอ ที่ล้ำสมัยในยุคนั้นจนคว้ารางวัลออสการ์ไปครองได้สำเร็จ แต่ก็มีอีกจุดหนึ่งที่หนังเปลี่ยนแปลงไปเพื่อสร้างความดราม่าครับ จักรพรรดิมาร์กุส เอาเรลิอุส พ่อของคอมโมดัส ในหนังเราจะเห็นว่าเขาถูกลูกชายตัวเองฆ่า แต่จริงๆแล้วในประวัติศาสตร์จริงๆ ท่านเสียชีวิตด้วยโรคระบาดครับ อาจจะเป็นโรคฝีดาษหรือว่าหัดที่ระบาดในค่ายทหารในตอนนั้น ซึ่งอาจจะฟังดูไม่ยิ่งใหญ่เท่าในหนัง นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นครับ แล้วเราได้อะไรจากการเดินทางครั้งนี้ แม้ว่าแม็กซิมัสจะไม่มีตัวตนชีวิต Gladiator ไม่ได้โหดร้ายอย่างที่เราคิด และรายละเอียดบางอย่างจะถูกปรับเปลี่ยนไป แต่ Gladiator ก็สามารถจับจิตวิญญาณของยุคสมัยนั้นออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม มันคือยุคแห่งความขัดแย้งระหว่างคุณธรรมแบบโรมันดั้งเดิมที่กำลังจะตายไป กับความเสื่อมทรามของผู้นำคนใหม่ และการสร้างแม็กซิมัสขึ้นมา ก็เหมือนเป็นตัวแทนของอุดมคติที่ชาวโรมันโหยหา เขาอาจจะไม่มีตัวตนจริงๆครับ แต่เขาคือฮีโร่ที่กรุงโรมในยุคนั้นต้องการอย่างแท้จริงแน่นอนครับ และถ้าทุกคนชื่นชอบการสืบสวนโลกภาพยนตร์ที่ลึกซึ้งแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดการวิเคราะห์ครั้งต่อไปนะครับ และคำถามสำหรับวันนี้มีภาพยนตร์เรื่องแต่งเรื่องไหนอีก ที่มีฉากหลังทางประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่ง และทุกคนอยากให้ผมเจาะลึก คอมเมนต์บอกได้กันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อน สวัสดีครับ